พี่เสมอยา พี่เสมอยา พี่ต้องมาช่วยฉันนะ กุสุมาไม่อยากอยู่ที่นี่ ฉันรักพี่คนเดียวนะพี่สมังยา ทำไมพี่ทำแบบนี้
เสียงผู้หญิงจริงๆด้วย ได้ข่าวว่าองค์ชเวลองพาผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้มาอยู่ในตำหนักนี้ ใครจะเข้านอกออกในต้องผ่านชั้นสุมายาก่อน ตัดไฟตั้งแต่ลมจะมา ขอโทษนะแม่หล่อน อุ้ย กำลังโศกกระแปบอยู่ด้วย
คุณเป็นใครคะ
อ๋อฉันชื่อสุมายาจ้ะ แล้ว หล่อนเป็นใครเหรอฮะ มาที่นี่ มาทำไมเหรอจ๊ะ
ฉันเชื่อว่ากุสุมาจ้ะ
กุสุมา
มาที่นี่ เพราะว่า
เพราะว่าอะไรจ๊ะ
องค์กษัตริย์ชเวลอง พากุสุมามาจ้ะ
เจ้าพี่ช่วยลองพามาอย่างนั้นเหรอ
จ้ะ
แม่กุสุมา ฉันจะบอกอะไรให้หล่อนรู้ไว้นะ ฉันสุมายา ฟังดีๆนะ ฉันเป็นเมียขององค์ชเวลอง
คือว่าจริงๆแล้ว กุสุมาไม่ได้มีเจตนา จะมาอยู่ในฐานะนั้นเลย แล้วตอนนี้
เอาเถอะ ทำไมจ๊ะ
อยากจะให้ องค์หญิงหรือ
ฉันสุมายาเฉยๆก็ได้
อยากจะให้ช่วยกุสุมาออกจากที่นี่ได้หรือเปล่าจ๊ะ
โอ้ตายแล้ว ก็แล้วทำไมเวลาเขาพามาทำไมไม่แหกหูแหกตาหนีไปตั้งแต่ตอนนั้นล่ะจ๊ะ แหมจะมาหนีตอนนี้มันก็ยากหน่อยเอาอย่างนี้ก็แล้วกันฉันเป็นต้นทางให้เธอได้นะขอแค่เธอใส่หัวของเธอออกไปจากเมืองนี้ได้เลยจ้ะ
จะว่าไปแล้ว
สูดใส่มือฉันก็ได้ขี้มูกน่ะ
มือคุณมันสกปรกเกินไป
งั้นก็เต็มรูจมูกเธออยู่อย่างนั้นแหละ
คุณสุมายา คุณอยู่ในวัง แต่กิริยาและมารยาท ไม่เหมาะสม กับที่คุณได้อยู่ที่นี่เลย
ชมซะด้วย
กุสุมาไม่อยากมาที่นี่ก็จริง องค์ชเวลอง พากุสุมามาที่นี่ ตอนแรก คิดว่าคุณ สุมายา
ทำไม
อยากจะให้คุณสุมายาช่วย แต่ตอนนี้คงไม่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าองค์ชเวลอง พากุสุมามาอยู่ที่นี่คนเดียวที่จะพากุสุมาออกจากที่นี่ได้ ก็คือองค์กษัตริย์ชเวลองคนเดียวเท่านั้น
อีหน้าด้าน เมียเขายืนพูดเปล่าๆอยู่นี่ว่าเขาไม่ชอบขี้หน้ามึง ถ้ามึงเป็นผู้หญิงที่ดีมึงก็ต้องคิดได้ ไป ออกไปซะ
ไม่ได้ค่ะ
มึงอยากอยู่ที่นี่มากเหรอ ถ้ามึงอยากอยู่ที่นี่มึงเขย่าโมะให้กูดูสิ
คุณพูดอะไร
ถ้ามึงทำได้กูจะให้มึงอยู่
คุณสุมายา
ทำไม
คุณอย่ามาแสดงกิริยามารยาทแบบนี้
ก็มึงทำได้ทุกอย่างไม่ใช่เหรอ
ฉันทำไม่ได้หรอก
มึงทำไม่เป็นหรือยังไง ลองดู ไม่ยากมากมายหรอกเขย่าโมะเขย่าโมะ
ฉันไม่ชอบออกกำลังกาย
มึงลองดู
คุณอย่ามาเสียเวลากับฉันเลย
กูอยากดู
ฉันไม่เคยทำ
ไม่เคยทำ
ทำแบบไหน
ลองดูก่อนมึงทำเองเลยเหมือนที่สอนกูน่ะ
คุณสุมายา คุณจะให้ฉันทำอะไรฉันทำไม่ได้หรอกวันนี้ฉันเป็นนางเอก
เอานะ ถ้าหล่อนอยากอยู่ที่นี่หล่อนก็ต้องทำได้ทุกอย่างนี่เพื่อชีวิตของหล่อนเลยนะลองดูสักอึบเถอะ
ถึงแม้ไม่อยากอยู่ที่นี่แต่ฉันก็ถอนสายบัว ชีม้าเตะข้างหน้าฮึบฮึบ
เอานะ
ได้
แม่นกว่ากูอีก อีหน้าด้านมึงจะไปหรือไม่ไป
ฉันไปไม่ได้
จะไปหรือไม่ไป
ฉันไปไม่ได้
ทำไมไปก็ตายกันไปข้างนั่น เขย่าไข่เด้งหน้า
คุณอย่าทำอย่างนี้เลยค่ะ กุสุมาไม่อยากถือสาคุณ ถ้าหาว่าองค์ชเวลองรู้เรื่องนี้ คุณก็จะมีความผิด
ก็ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแหละ ใครที่มันจะมีความสุขเหนือกูก็ต้องเจอแบบมึงนี่แหละ
แต่ฉันออกไปจากที่นี่ไม่ได้
มึงจะไปหรือไม่ไป
ฉันไปไม่ได้
จะไปหรือไม่ไป
ไปไม่ได้
ไม่ไปหรืออีกานั่น ช่วยกลัวกูแบบอันนี้นะแบบอีกาเนี่ย